มา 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 นี่เร็ว เอ๊ะมา
นี่นะคะ พาน้องเสกสรรนะคะมาหาคุณยายทองอินนะคะ นี่คุณยายกับหลาน มาเจอกันนะ
มา มา เอ๊ะ จะมีหนัง
นี่นะคะ เอา จะทำยังไงนะคะนี่น้องเสกสรร เอาหมุนหมุนหมุน นี่นะคะ น้องเสกหาคุณยายไม่เจอนะ คุณยายอยู่ฝั่งนู้นนะ
กระทาบกระทาบความเดียวพุดเลยเหรอ
นี่นะคะ นี่เสียงคุณยายนะคะ ทางที่ ทางที่ เอาอันมุดไปพุ่นได้น่ะ
เสก จับมาเลย
มุดไปทางพุ่นแล้วน้องเสก
จับมาเลยเสก
นี่นะ
ไปแล้วพี่ เออ ไป
ขี้ <laughs> น้องเสกอึนะ นี่นะคะ พาน้องเสกมาคุณยายนะคะ เมถอยเม ไปซ้าย นี่นะคะ พาน้องเสกมาหาคุณยายทองอินนะคะ เป็นครั้งแรกนะคะ น้องเสกสรรก็จะตื่นเต้นนิดนึงนะคะ นี่คุณยายก็ตื่นเต้นนะคะ หมุนหน้าหมุนหลังเลยนะคะนี่ นี่นะคะ หมุน <laughs> เกี่ยวกันแล้วเด้อวันนี้ เอา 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 คุณยายจะทำอะไร คุณยายกลัวหลานบ่ นี่นะคะ คุณยายกับหลานมาเจอกันนะคะ ครั้งแรกนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่น้องเมย์ล้วงมือคุณยายนะคะ นี่นะ ไม่ได้เจอ <laughs> นี่นะคะ มาเจอกันครั้งแรกก็จะประมาณนี้นะคะ ให้น้องเสกนะคะ มาหาคุณยายทองอินนะ <laughs> คุณยายกับหลานมาเจอกันนะคะ แม่เมย์ก็จะไปกินต้นไผ่นะคะ นู่นนะคะ ต้นไผ่ นี่คุณยายทองอินกับน้องเมย์นะคะ และน้องเสกสรรนะคะ พาน้องเสกสรรนะคะ มาหาคุณยายทองอินนะคะ เป็นครั้งแรกนะคะ เข้ามาใกล้ชิดกันนะคะ มาดูว่าคุณยายทองอินจะเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ คุณยายทองอินของเรา <laughs> เห็นหลานตื่นเต้นใหญ่เลยนะ นี่นะคะ เป็นความรักความผูกพันนะคะ ของครอบครัวพังน้องเมย์นะคะ น้องเสกก็ไม่สนใจคุณยายเลยนะคะนุ่น จะไปเล่นหญ้าแม่อย่างเดียวเลยนะคะ ไปเล่นต้นไผ่นะคะ มาตัดให้ยายนำเนี่ย นี่นะ คุณยายก็เห็นหลานก็กลัวหลานบ่คุณยาย คุณยายทองอินสงสัยกลัวหลานมั้ง นี่นะคะ เห็นหลานเป็นครั้งแรกนะคะ ที่พาเข้ามาใกล้ชิดนะคะ มาสัมผัสกลิ่นกันนะคะ เป็นครั้งแรกนะคะ นี่นะคะ เป็นจังใดยาย <laughs> นี่นะคะ ยายได้เห็นหลานนะคะนี่ เห็นทุกวันนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ให้เข้ามาใกล้ชิดกันนะคะ นี่วันนี้ก็ให้มาใกล้ชิดกันนะคะ ให้มาสัมผัสกันนะคะ นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่เป็นความรักความผูกพันนะคะ ของคุณยายกับน้องเมย์นะคะ แล้วก็น้องเสกสรรนะคะ นี่น้องเสกสรรของเรา เออ ใบไผ่ติดคอมาก เอาแม่เมย์เป็นอะไร นี่นะคะแม่เมย์ตัวใหญ่มากเลยนะคะทั้งสูงทั้งใหญ่นะคะ ตัวใหญ่มากๆเลยนะคะ น้องเสกสรรของเราก็ได้2 เดือนแล้วนะคะ วันนี้พามาหาคุณยายทองอินนะคะ นี่นะคะ คุณยายสงสัยติดน้องเมย์มากกว่านะคะนี่ <laughs> คุณยายติดน้องเมย์นะคะนี่ นี่นะคะ พาน้องเสกสรรนะคะ มาหาคุณยายทองอินนะคะ วันนี้นะคะ น้องเสกสรรของเราก็นี่นะคะ ไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ น้องเสกสรร เห็นหลานเราย่านบ่ยาย <laughs> เป็นจังใด อะยาย ยายเป็นจังใดยายแม่เมนูนะคะ จะไปกินต้นไผ่นะคะ <laughs> มันสิฮักเมถอยมาลูกถอยมา ถอยมาทางพี่เร็วมาทางพี่น้องเสกก็จะไปดึงต้นไผ่เหมือนกันนะคะนี่ คุณยายก็ดมตูดน้องเมย์แล้ว <laughs> หันตูดให้กันแล้วนะคะนี่ เมย์ถอยเมย์ถอยมาพี่เร็ว เออถอยมา นี่นะคะ น้องเมย์เป็นช้างที่ตัวใหญ่นะคะ สมบูรณ์ด้วยนะคะนี่ นี่นะคะ ตัวใหญ่มากๆเลยนะคะ น้องเมย์อายุ 23 ปีนะคะ ย่าง 24 ปีนะคะ คุณยายทองอินก็อายุ 60 ปีนะคะ ส่วนน้องเสกสรรของเราอายุ 2 เดือนนะคะ นี่นะคะ เป็นความรักความผูกพันนะคะ ครั้งแรกนะคะ ที่พาเข้ามาใกล้ชิดกันขนาดนี้นะคะ คุณยายของเราก็ไม่ตกใจเลยนะคะ รักหลานนะคะนี่ คิดว่าจะรักแม่เมย์มากกว่านะคะนี่ <laughs> คุณยายนะคะ ติดน้องเมย์มากๆเลยนะคะ นี่นะคะ น้องเสกสรรของเรา <laughs> นี่นะคะ นี่นะคะ เป็นภาพบรรยากาศครั้งแรกนะ นี่ คุณยายก็ถูน้องเมย์ใหญ่เลยนะคะ คุณยายติดน้องเมย์นะคะนี่ <laughs> ไม่ติดน้องเสกนะคะนี่เอ้ยดูแล้วนะคะ ดูท่าทางแล้วติดน้องเมย์มากกว่านะคะนี่ จะรักน้องเมย์มากกว่ามั้งนี่ นี่นะน้องเสกของเราโอ๊ยโอ๊ยเล่นยาคุณยายแล้วน้องเสก อ่ะจะทำยังไง <laughs> ล้วงมือน้องเมย์นะคะนี่ แต่ไม่จับไม่ล้วงมือน้องเสกนะนี่ น้องเสกก็เล่นหญ้าใหญ่เลยนะคะนี่ แม่เมย์อย่าไปดึงต้นไผ่ลูกมันจะหัก นี่นะคะ เป็นภาพประทับใจนะคะนี่ น้องเสกของเราอ่ะกอดคุณยายหน่อยกอดคุณยายนะคะนี่ <laughs> คุณยาย <laughs> คุณยายกลัวหลานบ่ฮะ สงสัยคุณยายกลัวหลานนะคะนี่ นี่นะคะ คุณยายทองอิน น้องเมย์เข้ามาหาคุณยายทองอินกลายเป็นตัวเล็กไปเลยนะคะนี่ <laughs> น้องเมย์ตัวใหญ่นะคะ ล้วงมือกันแล้ว นี่นะคะ โอ้ยคุณยาย <laughs> คุณยายผายลมเลย นี่นะคะ ภาพประทับใจนะวันแรกนะคะ ที่พาเข้ามาหาคุณยายทองอินนะคะพาน้องเสกนะคะ เข้ามาหาคุณยายทองอินนะคะ นี่นะคะ เสกสวัสดีครับเร็ว น้องเสกสวัสดีครับหน่อย นี่นะคะ บรรยากาศวันนี้ดีนะคะเริ่มมีอากาศเริ่มหนาวแล้วนะคะ เริ่มมีอากาศเย็นๆมาแล้วนะคะบรรยากาศวันนี้นะคะ นี่ <laughs> ไม่ล้วงน้องเสกนะคะนี่รักกันมากเลยนะคะคุณยายกับน้องเมย์ ติดกันมากๆเลยนะคะ แปลกนะคะนี่ คุณยาย <laughs> พาน้องเสกมาหาแต่ว่า ล้วงน้องเมย์นะคะนี่ นี่นะคะ ก็วันนี้นะคะ ก็พาน้องเสกมาหาคุณยายทองอินทร์แล้วนะคะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ FC ท่านใดนะคะ ก็ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องเสกสรรด้วยนะคะ
นี่ไปเลย
สวัสดีค่ะ